สวัสดีครับ พบกับผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ BMW F สิบ ห้าสองห้า ดีเซลนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็นตัว Lci แล้วนะครับ เป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้นะครับ ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมเนี่ยดีมากนะครับ รถบางเดิม คันนี้ได้เป็นสีดำนะครับ ผมว่า F สิบ สีดำเนี่ยมันให้ความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตดุดันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้านะครับ คันนี้มันเป็นตัว Lci แล้วไฟนะ มันเป็นไฟแบบเลี้ยวตามนะครับ Adaptive แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับ ตัดนะครับ เนี่ยครับคิ้วโครเมียมตัดจะให้ความหรูหรานะครับ ต้องบอกว่าสีดำส่วนตัวผมชอบนะครับ ดูแบบสปอร์ตดุดัน แล้วก็ F สิบ ยังดูเป็นรถที่ดูหรูหราอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ คันนี้เป็นตัว Luxury Line นะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ ติดทางด้านข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับ ตัดตรงมือเปิดประตูด้วยนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับคันนี้ F สิบ อะผมว่าเป็นรถไซส์ใหญ่นะ แต่รูปทรงอะมันดูแบนแล้วก็ดูมนนะ มันก็เลยดูไม่แบบคันไม่ใหญ่มากนะครับ ดูสวยเลย แล้วก็ไฟท้ายนะครับ Lci จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟจะออกแบบมีความเข้มกว่าตัวแรกนะครับ แล้วก็ขีดขีดจะขีดชี้เนี่ยครับ ขีดมันจะเต็มนะครับ ห้าสองห้า ดี แล้วก็ฝาท้าย คันนี้เป็นแบบ kick sensor นะครับ เตะแล้วก็ฝาท้ายจะเปิดไฟฟ้านะครับ ด้านชายล่างกันชนนะครับ นี่ก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับ ตัดยาวมาเลยนะครับ แบบนี้ สวยมากครับ ตัว ห้าสองห้า ดีเซลเนี่ยจะเป็นประตูดูดนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยว่าใช้ได้ทุกบานนะ เนี่ยครับ ประตูดูด ด้านหน้านะครับ ใช้ได้นะ เดี๋ยวมาดูทางด้านขวากันครับ ทางด้านขวาใช้ได้นะครับ แตะเบาๆนะครับ ด้านหลังใช้ได้ ผมว่าประตูดูดเนี่ยมันเหมาะกับรถ มีคนขับรถผู้บริหารหรือว่าคนที่มีลูกเล็กนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกระแทกประตูเข้าไปนะ แค่แตะเบาๆนะครับสมมติเรามีเด็กหลับอยู่ในรถเนี่ย แค่แตะเด็กก็จะไม่ตื่นนะครับ มาดูภายในกันครับ ภายในคันนี้เป็นสีน้ำตาล อมแดงแล้วกัน ผมเรียกเฉดสีตัวนี้เบอร์นี้ไม่ถูกนะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ตัว Luxury เนี่ย ภายในจะเป็นลายไม้นะครับ แบบนี้ เบาะ หน้าหลังนะครับ เป็นหนังเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ภายในสวยมาก เบาะหน้าหลังไม่มีขาดเลยนะครับ ดีไซน์ของ เอฟ สิบ เนี่ยผมว่ามันลงตัวมากๆเลย มันสวยเลยนะครับหรูหราสปอร์ต เนี่ยครับ จะเป็นลายไม้แบบนี้ ถ้าตัวที่เป็น M Sport นะมันจะเป็น trim เหมือนสีไทเทเนียมอะครับ สีเงินเงินเนี่ย ลายไม้เนี่ยครับ เท้าแขนก็ยังสวยนะครับ แล้วก็ ปุ่มสวยนะครับ เนี่ยครับ หัวเกียร์เกียร์เป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ ดูลงตัวมาก จอ iDrive นะครับ จอเนี่ยไม่ไม่ซีดนะ จอยังสภาพดีอยู่นะครับ ใช้งานในทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้นะครับสอง สองใบนะครับ สวยครับ ภายใน เอฟ สิบ แหมสวยจริงๆ พวงมาลัยนะครับ เดิมๆเลยนี้นะครับ ไม่ลอกเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Push Start นะครับ คันนี้แล้วก็เป็นกุญแจ keyless นะครับ กุญแจ keyless เนี่ยส่วนตัวชอบมาก เพราะว่ามันสะดวกสบายจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันครับ ทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีจอขนาด แปด นิ้วนะครับ มาให้นะครับ สองจอจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ ภายในด้านหลังเนี่ยเบาะสภาพดีเลยนะครับ ไม่มีขาดเลย สวยจริงๆคันนี้นะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยผมว่าติดว่าเบาะตรงนี้มันสั้นไปนิดนึงนะครับ ถ้ามันยาวอีกหน่อยผมว่ามันจะนั่งสบายกว่านี้เยอะเลย แต่ว่า legroom เหลือเยอะครับ legroom เหลือเยอะเลย เนี่ยครับ แต่ติดว่าตรงนี้มันมันสั้นไปนิดนึง อืม ถ้านั่งไกลๆไม่รู้ถ้าคนตัวสูงอาจจะ อาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่วางแขนนะครับ ที่วางแขนเนี่ยผมว่า ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มันพอดีอะวางแล้วมัน ตำแหน่งมันพอดีนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้นะครับสองใบที่เก็บของนะครับ มีรีโมทไว้ปรับจอด้านหลังนะครับ มีม่านข้าง ม่านข้างมีมาให้นะครับ แล้วก็อยู่ครบนะ ม่านหูช้างก็ยังอยู่นะครับ ม่านหลังปรับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้หมดนะคันนี้ Headroom Headroom เหลือเยอะครับ Legroom กับ Legroom เนี่ยเหลือเยอะเลย เพราะว่ารถค่อนข้างที่จะคันใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึง feeling ของ เอฟ สิบ นะครับ คือ เอฟ สิบ เนี่ย ถ้าได้ลงมานั่งขับเนี่ย มันจะรู้สึกเลยว่ารถมันใหญ่นั่งสบายนะครับ แล้วก็ feeling ของตัว ห้าสองห้า ดี เนี่ยผมว่ามันกดแล้วมันก็ดึงเลยนะ ต้นก็มาดีนะครับ คืออันนี้เราลอง test ในเมืองนะครับ เนี่ยครับ กดเนี่ยผมกดลงสะพาน เบรกก็ทำได้ดีครับ มั่นใจ เวลาจ้ำคอสะพานเนี่ย ผมว่า เป็นรุ่นที่ทำได้ดีเลยนะ ซับแรงกระแทกดีครับ ส่วนตัวก็คือผมว่าผมชอบนะ เอฟ สิบ นี่ ค่อนข้างจะต่างกับ อี หกสิบ เลยนะครับ ผมว่าช่วงล่างของ เอฟ สิบ ผมชอบมากกว่านะ อาจจะเป็นเพราะ generation ที่มันใหม่กว่าด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ เนี่ยพอเร่ง เทอร์โบก็ทำงานเลยนะครับ ไม่มีรอรอบนะครับ กด พวงมาลัยคม พวงมาลัยคมเลยนะครับ อ่า ก็ โดยรวมเนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่น่าใช้เลย เอฟ สิบ นะครับ ยังดูหรูหรา ให้ความสปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็ สมรรถนะดี ห้องโดยสารดีมาก แล้วที่สำคัญคือราคาตอนนี้ดีมาก เพราะว่าราคาเนี่ยลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวราคาเนี่ยเดี๋ยวจะพูดไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ จะมาพูดถึงการเก็บเสียงของตัว เอฟ สิบ นะครับ คันนี้นะ ผมว่า เก็บเสียงดีเลยนะครับ วิ่งมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะ แล้วก็เนี่ยผมลองเข้ามาในห้างดูว่ารถไซส์แบบใหญ่ขนาดเนี้ย มันเข้าที่แคบเนี่ย มันให้ความคล่องตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากที่ได้ลองขับเนี่ย ผมว่ามัน มันก็ไม่ได้ดูเทอะทะ แบบขับยากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีให้มารอบคันเลยนะครับ แล้วก็คันนี้มันมีกล้องกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ขับง่ายนะ เนี่ยครับ วนมารถติดๆนะ ที่แคบๆเนี่ยครับ ขับไม่ยากครับ บางที เราดูว่าเออภายนอกเนี่ยมันคันใหญ่ แต่พอมาขับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าขับบ่อยๆเนี่ยชินๆเนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่ขับง่าย ก็สรุปแล้วเนี่ย ผมว่าเป็นรถที่น่าใช้ทุกประการเลย ถูกทุกข้อสำหรับผมนะ ถูกทุกข้อ สิบข้อติ๊กให้ถูกหมดเลย อ่า แล้วก็ ถ้าแนะนำผมก็แนะนำเป็นตัวดีเซลดีกว่าครับ เพราะว่าประหยัดแล้วก็มันไม่จุกจิก มันอาจจะมีอะไหล่บางตัวของดีเซลที่ซ่อมแพง แต่ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันใช้อายุคือมันใช้ได้นานครับ อืม มันใช้ได้นานเลย ก็ฝากไว้ครับ คันนี้นะครับ